วันนี้นะคะเราก็พาผู้เกษียณอายุนะคะราชการนะคะมาเที่ยวดูงานกันนะคะที่ไหนคะ
ตรงไหนเอาไม่ได้เขาใช้เจนาไม้นี่ระเบิด มันก็พังลงมาเป็นหินทะเลไปหมดนะฮะ
ปราสาทสะดอกก๊อกธมค่ะ จังหวัดอะไรคะ
แล้วพอเป็นหินทะเลคราวนี้เรามาโดนซ้ำเติม
จังหวัดสระแก้ว ค่ะดูบรรยากาศ
เพิ่งมาโดน
ค่ะดูบรรยากาศ
ค่ะเชิญชมบรรยากาศ
ซ้ำเติมอีกทีใน
ค่ะนะคะวันนี้
ค่ะ
ปี
คุณครูทุกท่านกำลังถ่ายรูปกันอยู่นะคะ
2518 ทีนี้ 2518 เนี่ยมีชาวกัมพูชาเนี่ย
ตามมาค่ะตาม
ตามมาค่ะ
เขาได้อพยพเข้ามาอยู่ในปราสาทเนี่ย
เอาแนะนำตัวยังคะอันนี้แนะนำตัวก่อนค่ะ
ทั้งหมด
ชื่อแอรี่ค่ะแอรี่นะคะ
เพราะตอนนั้นบ้านเมืองเขามีสงครามเขาสู้รบกัน
น้องลูกโป่งค่ะ น้องพริกค่ะแซฟเวอร์
ตอนนี้ข้าหลวงจาก
นี่ค่ะคนนี้เลยค่ะขอแนะนำค่ะคนนี้ค่ะคนนี้
ชาติคือ
ใส่เกงแซ่บมากค่ะ
คือท่านรองของเรานะคะชื่ออะไรคะท่านรองอะไรคะ
ท่านผอไทย ท่านเป็น
แนะนำตัวเลยค่ะกับกล้องเลย
ยกถาวรแล้ว
แนะนำตัว
ค่ะ
ก็ที่ท่านชั่วคราว
ค่ะชื่ออะไรคะ
ค่ะ
เขาก็มายก
แนะนำตัวเลยค่ะอันนี้ถ่ายวิดีโอค่ะ
แล้วหนูมาจากไหนล่ะคะ
ชื่ออะไรคะแนะนำตัวเลยค่ะ
ถ่ายวิดีโอเหรอค่ะ ค่ะค่ะรองวัฒนาหลงสมบูรณ์นะคะ
วัตถุโบราณเราก็มีค่าไปด้วยนะครับ
วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยือนที่ปราสาทสะดกก๊อกธมนะคะ
อันนี้พศ อันนี้ในปีพศ
จังหวัดสระแก้วค่ะ
ค่
2504
เป็นไงคะบรรยากาศดีไหมคะ
ะ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะดีมากเลยนะคะ
2533 สมเด็จพระเทพท่านได้ทรงพานักเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า
ดูคนข้างสองคนนี้ก็แล้วกันนะทำให้บรรยากาศดีขึ้นน่ารัก
มาทัศนศึก เพราะตอนนั้นที่ท่านพานักเรียนในร้อย
มากๆเลยค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณท่านรองนะคะเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปค่ะ
อะไรคะท่านต่อไปค่ะท่านต่อไป
อันนี้ดูที่
เกษียณคนต่อไป
คุณครูปัญญาทิพย์ค่ะ
ด้วย
อำนาจ
ปี 36 เป็น
แพรมแพร
จำไม่ได้ละปราสาทอะไรสต็อกก็คุมอ่ะ
ศิลปากรมหาวิทยาลัยให้
นั่นแหละค่ะใช่เลยค่ะ
อันนี้เวลาเรามาทำการบูรณะเนี่ยเราจะใช้การ
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกที่มาเที่ยวในครั้งนี้ค่ะ
อ๋อ
บูรณะแบบหลักของโจรบูรณะนะครับ
ก็ดีนะ อากาศดีเนี่ยอากาศดี
เราเรียกวิธีการบูรณะแบบคณะติโลสิ
โอเคค่ะท่านต่อไปค่ะ
ไม่ร้อนค่ะ ท่านต่อไปค่ะ
บูรณะแบบคณะติ
คุณครูวี
คุณครูอะไรคะ
โลสิก็คือเราจะใช้
วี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 ว
วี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 
วัสดุ
ี
เศษ
ยูวีเหรอคะ
ขยะ
แล้วต้องให้ทำไงบ้าง
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะน้องลูกโป่ง
แนะนำตัวกับกล้องเลยค่ะ
อ๋อชื่อวีนา
มานี่
ในรูปแบบไทยครับบางที
ค่ะ
ชื่อวีนานามสกุลอะไรคะ
เราจะ รู้ได้ยังไงว่าเป็น
ไม่บอก
ไม่บอก
รูปทรงรูปมันพังไปหมดแล้ว
เล่นตัว
คือกรมศิลปากรเขา
มาเที่ยวแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกสดชื่นวิวดีแต่แพ้เมืองกาญจน์หน่อยนะเมืองกาญจน์แจ๋ววันนี้มาก
จะต้องไปศึกษา ว่า จะไปดู
นะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ศิลปะยุคเดียวกัน
คนต่อไปอยู่ไหนคะหาก่อนค่ะครูอัด
อันนี้ก็ไปดูที่เดียว
ครูอัดนะคะเดี๋ยวหากันก่อนนะคะน้องลูกโป่งคะอย่า
กับพี่อ้อยอยู่ไหนคะ
คือยุคเดียวกันยุค
เฟรมค่ะ
ใครเห็นป้าอัดไหมคะ
เดียวกัน เดี๋ยวพี่จะได้เข้าใจว่าทำไมเขาสร้างคล้ายกัน
อ๋อนู่นค่ะ
ตามมาค่ะกล้อง
เชิญค่ะตามมาค่ะ
ใช่
เร็วๆค่ะขอถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ
ศิวลึงใช่ครับ
พี่ต้นคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวมีฮะผมจะชี้แจงให้หมดนะฮะต้องใช้เวลานะฮะคราวนี้ตัวนี้เวลาการที่ว่าตัวนี้สต็อกธมนะฮะ
ถ่ายรูปให้ แนะนำตัวกับกล้องเลยค่ะชื่ออะไรคะ
เราจะสร้าง วิธีการบูรณะแบบคณะติโยสิกนะครับคราวนี้ว่าการบูรณะเนี่ยเรากรมศิลปากรก็ได้บูรณะเสร็จแล้วนะฮะได้เมื่อปี 55นี่เองเสร็จนะฮะ คราวนี้ที่เราบอกว่า
ค่ะ
ในนี้จะเข้าเรื่องของนะฮะเรื่องของตำนานของ
นี่กำลังทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
คือจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราดูว่าปราสาทสต๊อกธม สร้างในปีพุทธศักราช
ขอบคุณค่ะ ถ้าต่อไปเลยค่ะตามมาค่ะตามมาค่ะ
1480 นี่คือการสร้างของเขาโดยพระเจ้าชัยวรมันที่
มาค่ะ
4ครับที่
คุณศิวรีนะคะ
7 บายนครับนะที่4นะฮะ อันนี้พอสี่สร้างเนี่ยแล้วก็เราสันนิษฐานว่าปราสาทหลังนี้
เอ๊ะคุณศิวลีไปไหน
ได้ถูก เสียหายความเสียหาย
เอ๊ะแล้วก็ไม่หยุดกล้องด้วยนะคะ
เราสันนิษฐานว่า เกิดการกบฏ
ครูศิวลีค่ะ
และเกิด มีสงครามของการเมืองเขา
เอ๊ะก็ไม่หยุดนะคะ
เราเรียกว่าสงครามการเมืองเขาอันนี้มันเกิดเสียหายพอเสียหายทีนี้
ครูศิวลีเห็นไหมคะครูยุค่ะนั่นครูยุค่ะครูยุวดีค่ะ
ตอนนั้นน่ะถ้าเราบอกว่าดูหลักศิลาจารึกที่สองที่บอกว่าเป็นความสำคัญมากเขาจะเขียน
นี่ครูยุวดีค่ะอันนี้ครูอุทัยวันค่ะ
ไปวัด ศตวรรษที่
ตาม
สองนิ้วนี่คือ200นะคะ
เมื่อคืน ค่ะ
ศตวรรษที่สี่ก็คือ
มาค่ะเชิญค่ะตามมานะคะวิดีโอนี่อัดได้นานใช่ไหมคะ นี่คุณลำไยค่ะคุณอนุบาลการนะคะคุณโสระยาค่ะ
อุ้ยหลุด ฮัลโหลฮัลโหล ว่าไง มาเนี่ย แล้ววิถ่ายตรงบึงบัวจังเลยอ่ะ นุชไปถ่ายรูปให้หน่อย
อ๋อหนูถ่ายวิดีโอค่ะ
อ๋อเหรอ เชย
นี่พี่เกดนะคะ
หน้าไม่ดูโบราณใช่ไหม
ช่องประตูมันจะสวยมาก
มาเจอคุณศิวลีแล้วค่ะ
เนี่ยผมจะบอกให้ถ่ายตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้จะถ่ายเพื่อเป็นอย่างนี้มันจะติดท้องฟ้าสวยมันน้ำทะเลนะครับถ่ายตรงนี้ แล้วคนที่จะเป็นดารายืนอยู่ตรงนี้
คุณศิวลีค่ะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์แล้วค่ะ
แนะนำตัวกับกล้องเลยค่ะ
แนะนำตัวกับกล้องเลยค่ะ
เนี่ย
น้องลูกโป่งไม่ได้แนะนำตัวเลยค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ถ่ายวิดีโอนะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ด้วยชื่ออะไรบนนี้มากแล้วก็
ตรงไหน สวย
สวยนะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่มาเที่ยวในวันนี้
จะขึ้นจะขอขึ้นหน่อย
วันใต้ขึ้นทั้งหมดก็ได้เดี๋ยวถ่ายให้วันใต้ขึ้นทั้งหมดเดี๋ยวถ่ายให้
ให้มาสนุกสนาน
สนุก ไปหมด